อันนี้ไก่ทอด แล้วก็ข้าวเหนียว แล้วก็มีน้ำนะคะ เราจะไปกินข้าวป่ากัน
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้นาง mawchannel สิพาไปไส มาติดตามกันเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้อง มื้อนี้เราก็สิพากันไปเก็บเห็ดเด้อจ้า มาเบิ่งว่าเราสิได้หลายได้น้อยส่ำใด มาติดตามชมต่อไปเด้อ ตอนนี้ก็ฮอดป่าเก็บเห็ดแล้ว ป๊าด พู้นน่ะรถหลายแท้ ข้อยสิได้นำเขาอยู่ติพี่น้อง
ได้บ่จ้า ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปเก็บเห็ดนะคะ ว่าจะได้เยอะขนาดไหนนะคะ ลองตามมาดูค่ะ
ตอนนี้เราก็เข้ามาป่าแล้ว ตอนนี้ก็ยังบ่ได้เห็ดจักดอก คนก็หลายแรง ย่างไปทางใดก็พ้อแต่คนพี่น้อง เบิ่งแหน่ เจ้าเบิ่งข้อยเด้อ แดดก็ร้อน อย่าสิหาไปบัดทีนี้ แต่ว่าข้อยก็บ่หลาบดอก ข้อยก็ไปคือเก่า คนมันมักเนาะ เฮ็ดจั่งใดซะ เบิ่งข้อยเขี่ยหาเห็ด เขี่ยจั่งใดก็ยังบ่พ้อ บัดคนอื่นน่ะคือได้หลายแท้พี่น้อง ข้อยย่างมาข้อยก็เมื่อย ขาลากแล้ว เบิ่งเอาเด้อ พู้นน่ะ เขี่ยแล้วเขี่ยอีก เขี่ยอยู่หั้นล่ะ ข้อยยังบ่เห็นล่ะเขาไปหาจั่งใดเขาคือได้แท้ เขี่ยจนว่า อั่น สิแปน เบิ่งคนเบิ่งแหน่พู้นน่ะ บัดแล้วเพิ่นก็สิพากันย่างออกป่าเดะบัดทีนี้สิไปทางอื่น
คนหลายคัก
สิไปป่าอื่น เพราะว่าป่านี้คนมันหลาย บัดทีนี้เด้อ เบิ่งเพิ่นก็ย่างออกป่า ออกป่ามาแล้ว ข้อยก็หารถบ่พ้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่
ได้
ย่างตามทางไปหารถ
ได้กี่ดอกแล้ว
ย่างไปแล้วย่างไปอีก เมื่อยก็เมื่อย แดดก็ร้อน ย่างนำทางไป
เปิดตะกร้าให้ดูหน่อย
รถมานำหลังก็สิชนดากอยู่
เปิดตะกร้าให้ดูหน่อยครับ
โอ๊ย ข้อยละว่า
ไปดูอยู่บ้าน
บัดทีนี้ก็มาฮอดรถแล้ว ข้อยก็ขี่รถไปป่าอื่นบัดทีนี้ แดดร้อนแดดหยัง เจ้าเบิ่งข้อยเด้อ หน้าแหล่หน้าดำใจสู้คัก เบิ่งทางเด้อพี่น้อง ทางขึ้นป่า ไปป่าหาเห็ด อั่น ป่านี้ข้อยที่แรก ทีแรกเด้อ ข้อยก็ว่าแม่นคนสิบ่หลาย เบิ่ง เบิ่งแหน่พู้นน่ะ เขาจนได้เหมารถตู้มาเบิ่งมาเป็นคันรถเป็นกระบะ ข้อยละก็ว่า เออ เอาลองเบิ่ง เอ้า มาก็ได้อยู่ดอก ดอกน้อยน้อยหนึ่งเอาเบิ่ง
อันนี้เห็ด
เอา หั้นล่ะ อันนี้ก็จักเห็ดอิหยัง
มันเห็ดตะไคร้เลย
ข้อยก็เอาคือเก่าหั้นล่ะ
มันไม่ใช่
เพราะว่าอยาก อั่น อยากไปหาเดะ
เห็ดหน้าแดง
เอ้า ใจสู้แรง เบิ่งเบิ่ง คักหลายดมเพิ่นว่า อันนี้ก็เขี่ยไปเขี่ยมา เอ้า ได้เห็ดน้ำหมากดอกหนึ่ง ก็ดีใจว่าซั้นใจชื้นเพิ่นว่า เออ เอาดอกนั้นดอกนั้น เขี่ยเบิ่งข้อยก็ว่าแม่นมันสิดอกใหญ่
แม่
เบิ่งเด้อ ใหญ่ส่ำใดก็เบิ่งแหน่หั้นน่ะ ส่ำนั้นล่ะ ใหญ่แรง เพิ่นก็พากันหาละสองเฒ่า เอาย่างไปย่างไปเพิ่นว่า เออ เขี่ยพากันเขี่ยมันก็รกเนาะ ป่าเห็ดแหม เออ เพิ่นก็คิดว่า อั่น มันสิได้หลาย ไปส่องกะหยังคนอื่นก็คือได้หลายแท้ เพิ่นผัดว่ามาแต่ อั่น ดึกดึกพู้นว่าซั้น
ฉันเดินฉันเดินเข้าป่า
ย่างไปย่างมา เอ้า คือจั่งพากันหิวข้าวว่าซั้น
เหนื่อยไหม
หิวข้าวหาหม้องกินข้าวก่อนเพิ่นว่า เอ้า เอ้า อย่าฟ้าว ข้อยก็เลยว่า อั่น ขอเคลียร์อีกจักหน่อย เดี๋ยว อั่น สิพาไปกินดอกข้าวนั่น
ไหนเห็ดอะไรครับ
ข้อยก็ยังใจชื้นอยู่ว่าข้อยเห็นเห็ด
เห็ดเห็ดอะไร
ข้อยก็แล่นใส่แต่เห็ดหั้นล่ะ เบิ่งกะตาข้อยเด้อ กะตาข้อยนั่น จนว่า อั่น บ่อยากให้ผู้ใดส่องพู้นล่ะ
มากินข้าวก่อนนะครับ
เอ้า นั่งเมื่อย นั่งก่อนนั่งก่อนเพิ่นว่าหากินข้าวกินข้าว อื้อ อั่น ได้แนวกินมากะ
ห่อข้าว
ห่อมาแต่บ้านเนาะ อันนี้ก็เป็น อั่น มีข้าวเหนียวปั้นหนึ่ง
ห่อปลาเด้อพี่น้องแจ่ว
แล้วก็มีแจ่ว มีไก่ เพิ่นว่าไก่ทอดเออห่อมาจากเรือน
ไก่ <coughs> ข้าวเหนียว
อือ เอามาแกะมาแกะเพิ่นว่ามานั่งกินนำกัน ร้อนก็ร้อน เมื่อยก็เมื่อย แมงหมี่ก็หลาย โอ้ กินน้ำโค้กก่อนดอกเพิ่นว่า คอแห้ง ย่างมาเมื่อยแรง อือ เอ้า เบิ่งแหน่ เบิ่งแมงก็หลาย เอามากินข้าวกินข้าวเพิ่นว่าแซ่บบ่เฒ่าแซ่บบ่เฒ่า อื้อ แซ่บแซ่บเพิ่นว่าแซ่บอยู่เพิ่นว่า เออ เพิ่นก็ถามกันแล้วคุยกันอ้อมแอ้มอ้อมแอ้มสองคนเพิ่นแหละเพิ่นก็ได้
หนูมาแล้ว
กินข้าวเพิ่นได้กินข้าวเด้เพิ่นมีแรงเพิ่นว่าได้นั่งพักเนาะ
ซื้อกินเอาดีๆก็เด้อร้อยสองร้อยซื้อรวดจะมาหาเก็บ ครับหลังจากกินข้าวเสร็จแล้วก็ จะเดินทางต่อนะครับเก็บเห็ด
เป็นข้อมูลหมดเลย ไม่ได้นะ
พอกินข้าวแล้วแล้วเพิ่นว่าป่ะป่ะป่ะลุกย่างต่อย่างต่อ ย่างไปย่างมาชวนกันเมือเพิ่นว่า
อย่าซ่องเถอะ
เมื่อยเมื่อย
อันมันบ่ได้
เมือเมือเมือเพิ่นว่า
อันนี้เฮ็ดผึ้งอันกินได้
บัดหั้นแล้วไปเห็นเขาไปส่องกะยางป๊า
ตา ตากับยายมาเก็บครับได้บักหลาย
ด เจ้าคือได้หลายแท้
ผมมาผมเก็บบ่เป็น ครับกับข้าวเหลือจาก จากกินนะครับผมจะให้ให้หมาให้หมา มีหมาตัวนึงมันหิวข้าวมากครับ
ไก่ก็มี อาหารมากัน
ให้มันเลย แค่เอาบ่ให้มันเดินเผ็ด คือบ่ต้องให้มันจังซั่นเด้อโยนให้มันมันสิตื่น เอามากินเอามากิน เอากิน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  กินข้าวน้ำ เดี๋ยวข้าวใกล้
ข้อยก็ขี่รถลงมาเห็นหมากำลังคุ้ยขยะอยู่เนาะ ข้าวก็เหลือก็อิโตนมัน ก็เลยจอดเอาข้าวให้มันกิน บัดทีนี้ข้อยก็มาเห็นร้าน เขาเจ้าขายเห็ดหลายหลายเพิ่นว่า ข้อยก็เลยจอดซื้อสรุปแล้วข้อยก็ได้ซื้อมากิน
หาบ่ได้ครับไม่ได้ซื้อ
แต่หาน่ะบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย ไปช้าโพด คนก็หลายโพด ถ้าไป อั่น แต่เช้ากว่านี้ข้อยคือสิได้อยู่ดอก เพิ่นว่า
เฮ็ดหยังก็ได้เอาโลด
เออ มื้อใหม่ข้อยจั่งสิไปใหม่ มื้อนี้ขอซื้อกินซะก่อน เอาแต่เห็ดละโงกนี่ล่ะเพิ่นว่า เพิ่นก็ขายถุงละร้อย ข้อยก็ต่อเพิ่นเดะ ต่อเหลือ อั่น ถุงละเก้าสิบบาทเพิ่นว่า
นะ
สองถุงร้อยแปดสิบเพิ่นว่าเดะ แล้วบัดทีนี้มาฮอดตลาดเนาะ ข้อยก็แวะทุกหม้องอีหลี เห็นตลาดก็บ่ได้ ข้อยก็แวะไปซื้อหมากไม้หมากเงาะเพิ่นว่า
เกือบไม่เอาตังค์มาครับ
หมากเงาะหมากมังคุด
ถือตังค์มา
พู้นเดะ
สองร้อยบาท
บัดทีนี้
หมดเลย
จักอิหยังเนาะ ไปหาเห็ดแต่หากได้ผลไม้เมือแวะแต่ตลาด
เอา ไหนเห็ดนะ ไม่ใช่เห็ดหานะครับเห็ดซื้อ
อยากกินทุกอย่าง มันแม่นคนไปหาอั่น
มีการเทด้วยตอนนี้นะ
หาเห็ดอยู่บ่เพิ่นว่า เพิ่นก็ทำเป็นเทเห็ดใส่กะหยังกะต่าไว้เดะเพิ่นว่า ถ้าเกิดว่าเมือเรือนเขาถามไปหาเห็ดได้บ่ได้อยู่
เราก็จะได้เห็ดดอกสวย
เพิ่นก็สิว่าจั่งซี้เดะหั้นนะ อยากอายเขา เขาสิว่าไปหาเห็ดแล้วสิบ่ได้ เพิ่นก็เทใส่แหล้วบัดทีนี้
เรากลับบ้านก่อนนะครับ
บัดแล้วเมือฮอดเรือน ข้อยก็เตรียมตัวจ้า ตำแจ่ว ค้างหม้อจ้า ล้างเห็ดเรียบร้อยแล้วข้อยก็เตรียมแกงนะคะ เนี่ยข้อยก็ตำแจ่วแล้วข้อยก็เอาแจ่วลงหม้อ ท่าน้ำเดือดจ้า เดือดฟุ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 ด อ้าว ท่าเห็ดลง บัดทีนี้ข้อยก็ท่าแกงท่ากิน อันนี้เห็ดละโงกเด้อ อันนี้แกงเห็ดละโงกสดสด อยากสิบอกว่าแซ่บแรงพี่น้องเอ้ย แกงแกงสดสดนี่แซ่บแซ่บหวานจ๊วยจ๊วยนะ คันแม่นข้อยหาเองได้แฮ่งสิแซ่บกว่านี้ อันนี้เห็ดซื้อมาก็แซ่บคือเก่าหั้นล่ะ บัดทีนี้ข้อยก็เอาข้าวสารมาใส่กับน้ำแกง ญ้อนว่าย้านเป็นเห็ดเบื่อเนาะ แล้วข้อยก็ใส่น้ำปลาร้านะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปสองช้อน ใส่ผงนัวเข้าไปส่ำนี้ล่ะ ส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว บัดนี้ก็ผักอีตู่จะถิ้มลงไปโลด แล้วก็คนคนคน มันยวบแล้วเราก็ตักมาใส่ถ้วยได้เลย พร้อมกินค่ะ ข้อยก็ขอตัวไปกินแกงเห็ดละโงกซดน้ำโก๊กโก๊กก่อนเด้อพี่น้อง ฝากติดตามใหม่แหน่เด้อ